วันนี้มาตอบคำถามนะคะกับลูกค้าที่บอกว่ามีสิวขึ้นที่คางจะทำอย่างไร เคสนี้มีฝ้าด้วย แล้วก็ดูแลฝ้ากันมาถึง สอง เดือนนะคะ ฝ้าจางไปเรียบร้อย ใช้อะไรบ้าง ทำอย่างไรบ้าง วันนี้ตามมาเลยค่ะกับเคสนี้นะคะ ขอบพระคุณเคสนี้นะคะที่ยอมมาให้แบ่งปัน อ่า ก็ต้องเล่าเรื่องก่อนว่าแต่เดิมเนี่ยลูกค้าไปแพ้ครีมมาชนิดหนึ่งก็คือครีมที่มีสารใช้ปุ๊บเนี่ยก็คือฝ้าขึ้นเพียบเลย หลังจากนั้นเนี่ยมีอาการแสบหน้าด้วย แล้วก็กลัว กลัวว่าถ้าใช้ตัวอื่นๆเพิ่มเข้าไปเนี่ยมันจะแพ้อีกไหม ทางเกดเองบอกเลยนะคะว่าให้พักหน้าก่อนหยุดใช้ทุกตัว แล้วก็รอดูอาการ พอหลังจากที่หายคันหายแสบแล้วก็ค่อยมาเริ่มชุดดูแลฝ้าของ KETHY เริ่มเมื่อประมาณตุลาค่ะ อันนี้ก็คือ สอง เดือนพอดีธันวาแล้วนะคะ เดือนนี้ สิ่งที่เกิดขึ้นกับผิวลูกค้าก็คือว่าฝ้าจางลง แล้วก็รู้สึกว่าผิวเนี่ยเริ่มเสมอกัน สีเสมอกันก็คือเรื่องของฝ้าที่ดำๆนะคะ ก็หลุดหรือว่าดูแล้วมันจางลงไปเยอะมาก อ่า ทีนี้เคสนี้มีคำถามเพิ่มเข้ามาว่าตอนนี้มันเกิดสิวที่คางด้วยจะทำอย่างไร ข้อนี้ต้องรู้ก่อนว่าสาเหตุของสิวนะคะ มันเกิดได้ยังไงที่คาง มาเลยก็คือสาเหตุแรกอาจจะทำความสะอาดไม่เพียงพอ ก็คือว่าเวลาที่เราเนี่ย อ่า ออกไปเจอฝุ่น หรือว่ามีการแต่งหน้าเมคอัพ หรือการทาครีมกันแดด เราจะต้องใช้ cleansing ด้วย ข้อนี้สำคัญมาก ถ้าเกิดว่าเอาคราบสกปรกออกไม่หมด อ่า มันก็จะเกิดสิวอุดตันได้ ข้อถัดมาก็คือลองเช็คดู ช่วงนี้เรากินอาหารรสจัดหรือเปล่า เผ็ดจัด เผ็ดเผ็ด อะไรแบบจัดๆมากๆ มันก็กระตุ้นทำให้ร้อนใน แล้วก็เกิดสิวที่คางขึ้นมาได้และเคสต่อไปก็คือเรื่องของฝุ่นด้วย ช่วงนี้ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ก็มีด้วย รวมไปถึงโควิด เราก็จะต้องใส่หน้ากากอยู่ตลอดเวลา ถ้าหน้ากากเนี่ยคุณแพ้เนื้อผ้าตรงนั้นหรือเปล่า หรือว่าในหน้ากากอนามัยตรงนั้นไม่ได้ทำความสะอาดให้ดีพอใส่ซ้ำนะคะ หรือว่ามีเหงื่อมีอะไรสะสม ก็จะทำให้คนที่มีผิวแพ้ง่ายอยู่แล้วเนี่ยเกิดสิวขึ้นมาได้ ลองเช็คพวกนี้ดู สิ่งที่เกดแนะนำลูกค้านะคะ คือพยายามตอนนี้เนี่ยรักษาความสะอาดก่อน แล้วก็ไปหาซื้อ cleansing มา เอาแบบที่ต้องเหมาะกับผิวแพ้ง่าย ต้องบอกเลยว่าแนะนำไปเป็น cleansing แบบน้ำนะคะ ก็คือเป็น micellar water ไม่มีแอลกอฮอล์ ไม่มีเรื่องของน้ำหอม เพราะว่าเขาผิวแห้งด้วย ก็คือแอลกอฮอล์ใช้ไม่ได้นะคะ ไม่งั้นยิ่งแห้งค่ะ ก็ให้มาเช็ดกับสำลีก่อนทำความสะอาดผิวหรือว่าล้างหน้า ส่วนผลิตภัณฑ์ล้างหน้า ให้งดใช้ตัวที่มีสารซัลเฟตหรือสารเพิ่มฟอง เพราะไม่เช่นนั้นแล้วผิวยิ่งแห้งแล้วระคายเคือง เขาก็จะยิ่งแพ้ได้นะคะ ก็เลือกเป็นโฟมไม่มีฟอง หรือผลิตภัณฑ์ล้างหน้าที่ไม่มีฟอง KETHY ก็มีเช่นกัน เป็นสบู่สมุนไพร handmade ว่านนางคำจาก KETHY ที่ไม่มีสารซัลเฟตหรือสารเพิ่มฟอง แล้วก็ ดูแลกันไปจะทำให้สิวยุบลงได้ค่ะ ตอนนี้เขาขึ้นมาก็ไม่มากแค่ สองสาม เม็ด สามสี่ เม็ดตรงนี้ก็คือพยายามดูแลเรื่องของความสะอาดก่อน งดอาหารรสจัดอาหารเผ็ดๆก่อน แล้วก็ดูแลไปส่วนฝ้าตอนนี้ดีขึ้นแล้วนะคะ ก็ขอบคุณมากๆกับรีวิวตรงนี้ วันนี้ก็จะมาฝากกันว่าสำหรับกันแดดถ้าเกิดว่าใครเนี่ยเป็นผิวที่แพ้ง่ายอาจจะเลือกใช้กันแดดก็แนะนำกันค่ะ บี บี กันแดด KETHY เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกบวกที่กันได้ทั้ง ยู วี เอ ยู วี บี แสงสีฟ้า แบบไม่มันไม่เหนียวไม่วอกไม่เยิ้มข้อตัวนี้พิเศษนะคะเขาจะมีแร่ไทเทเนียมไดออกไซด์ที่ช่วยสะท้อนรังสีไม่ดูดซับแสงเหมาะกับผิวแพ้ง่ายด้วย และทาทับเมคอัพระหว่างวันได้ด้วยค่ะ แนะนำนะคะสำหรับใครที่เป็นฝ้าแล้วก็แนะนำตัวนี้อ่าเป็นเซรั่มลดฝ้าหน้ากระชับระดับยีนจาก KETHY ที่ทำให้ผิวเราเนี่ยชุ่มชื้นขึ้นอิ่มน้ำขึ้น แล้วก็ลดฝ้ากระต้องบอกเลยว่าเคสนี้นะคะเขารีวิวว่าชอบเซรั่มมากๆ เพราะว่าใช้แล้วเนี่ยฝ้าเขาจางลงเห็นผลจริงจังมากในเวลา สอง เดือนค่ะ ใครที่สนใจทักมาได้เลยนะคะ ของเราก็จะมีเซรั่มบีบีกันแดดแล้วก็สบู่ค่ะ ทักมาได้ที่ ไลน์ ไอ ดี Pocket หรืออ่าฝากคอมเมนต์ที่ใต้โพสต์ก็ได้นะคะ ใต้คลิปของ YouTube หรือว่าที่เพจก็คือ KETHY เคล็ดลับความสวยเนียนใส โดยไม่ต้องพึ่งศัลยกรรมค่ะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ ไม่ว่าปัญหาผิวอะไร เราผ่านพ้นได้แน่นอนค่ะ บ๊ายบาย